両手広げてもっと前進。
จริงๆมีเพลงหนึ่งไอ้ที่บอกเอง ของซุยกะใช่ไหมมาเปิดเลยดีกว่า แม่เพลงอย่างมันอะของซุยกะมาจะเปิดให้เลย3 2 1แม่งเจอ If I Can Stop One Heart for Breaking โหซึมเลยนึกถึงเมียเดียวนึกถึงไปไฟมา เราต้องพยายาม move on ไป เราจะฟังไอ้นี่ มา ไม่ทางไหนกูวิ่งเลย โบรวิ่งไปถึงไหนอะ เฮ้ย ทางตันจ้า ฟังซอสไปเลย <laughs> โอ้โห โอ้ยแตกยกทีมะเนี่ย ว้า โย่มีคนมีโกขาดด้วยวะเฮ้ย หมูนี่ไอ้เดี๋ยวข้างหน้าอุ้ยเกือบแล้ว เชี่ยทอชเชอร์ กูไม่มันคุกหรอก ไม่เอา
目いっぱい
SCP 087-B I SCP ว้าว โอเคมีคนเลื่อนอีกโอ้
It's okay 捨て吐いてリラックス明日へ駆け出して
บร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 
失敗しちゃってもあっちか向かない。何でも完璧じゃつまらないでしょ。心配しないでみんながいる
โอ้โอ้ทางตันนี่ว่าบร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  ว้าวเดี๋ยวนะ
準備 OK 背伸びしたらリラックス。くよくよしててもいいこと
เงิน
かない。
รอแจกเงินนี่
心配ご無用。
โอ้โหข้างหลังเลย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ยโนไม่เริ่มมาก็ดีเลย แม่งโบรคุมีอัมจริง แม่งโบรคือแม่ วะ แม่งโดนแต่เป็นเลโก้เลยนี่ก็คือเมืองที่ล้างเพราะว่ามันล้างมันก็เลยก็สะอาดโอ้โห จริงๆมันไม่สะอาดจริงๆแม่งโคตรโสกมกทางขยะแค่2บล็อกตึกหนึ่งเอาเดี๋ยวนะ มันทั้ง1 ต่อ 2บล็อกแล้วตอนนี้ทำยังไงแม่งโบรแจกเงินถืนทิ้งไว้ โอ้ จะ โอ้แสบพิฆาตดวงตา ตอนที่คาดหมายเป๊ะเชี่ยบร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 ใจเย็นนะบร เชี่ยวิ่งดิบรวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งดิบร จบ บอยบอบอบร เฮ้ยบรมันมิสเตอร์บีว่ะเฮ้ยบร บรใจเย็นบร บรคือมิสเตอร์บี
くよくよして
เฮ้ยแล้วก็มีนะที่ว่าโหลดไอเทม
ない
โหลดเรด้าเรด้าเรด้าโบเล็ตมีคุกหน่อย ว้าว ชิว
じゃつまらないでしょ。心配しないでみんながいるからスキップして一緒にさあ行こう。
โยผมคือเด็กสเก็ตมือหนึ่งของประเทศ
も全力で
ว่าเราจะสเก็ตข้างบนได้ไหม โย่สเก็ตขึ้นได้เว้ย มันเพรียวมา
こ
เฮ้ยจะได้เอ้ยแน่ เราคือนิสแกอันดับหนึ่งนะครับมา ร้อยมันเฟี้ยวซะเหลือเกิน ทิ้งมาก บ้า
どんな時だって強
โอ้โหตกใจหมด เฮ้ยบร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 ว้า ช่วยด้วยบรคุกนี่ เรื่องนี้บรจริงว่ะ ไอ้แมวนี่ อ่ะไอ้แมวนี่ มันนี่ไอ้แมวฮะ มันโยกบ้องบ้องเลยสมอน โน โอ้ ฮะ เฮ้ยมันทีโพสมาได้ด้วยอ่ะเฮ้ยนี่มันของจริงว่ะ นี่แหละ ว้า เฮ้ย ไอ้โย ไอ้เอ้า ไอ้ทีวีแมนได้ว้า เฮ้ย ทางเอาดีเลย วิ่งวิ่ง กูแม่มึงคุกเมียเหรอ Among Us Sassy Gus What is Sassy Among Us ขนมปัง อย่าตั้งว้า Among Us Among Us Sassy Among Us เปิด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  ฮะแตงโม ว้า ก็แตงโม แตงโมยังโหดเลยอย่างมัน เฮ้ย ว้าว้าว้า ว้าว้า อะแบ็คเอา ฟังไม่ออก
I brought my loofah out today again.
โอ้ดีเทค
くよくよしててもいいことなかない。
เทคตาย
キャラキャラが
I brought my roof out today again.
แปะ